สวนม่วงน้องอิมพิษณุโลกสวัสดีครับนะฮะวันนี้ผมพาเพื่อนๆนะฮะมาดูแปลงมะม่วงนะฮะที่ผมเปิดตาดอกไปเมื่อวันที่ 4 กันยานะครับผมนี่เลยนะฮะ วันนี้วันที่ 7 นะครับ นะฮะ ก็เดี๋ยวอีกประมาณสักวันที่ 8 นะครับเดี๋ยวเราจะมาเปิดตาดอกกันอีกรอบหนึ่งนะครับนี่ฮะใบมะม่วงเขาประมาณนี้ครับเพื่อนๆนะฮะที่เรามาเปิดไปรอบแรกนะฮะ โอเคครับ แปลงนี้สะสมไปประมาณ 2-3 รอบนะครับเพื่อนๆนะฮะ นี่เลยนะครับบรรยากาศยามเย็นๆนะครับเพื่อนๆนะฮะยามเย็นๆ ประมาณนี้ครับนะเพื่อนนี่ฮะ แสงแดดอ่อนๆแล้วครับผมเข้ามาในสวนนะฮะก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะฮะ ก็ กล่าวว่านะครับอีกประมาณสัก10 กว่าวันนะฮะก็น่าจะเห็นผลแล้วนะครับว่า เขาจะแทงช่อดอกหรือว่าใบอ่อนมาอีกแต่คาดว่ารอบนี้นะครับน่าจะไม่พลาดแล้วนะครับ ก็น่าจะเป็นช่อดอกนะครับผมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ นี่ครับเพื่อนๆนะนี่เลยนะครับ นะเห็นไหมฮะ ประมาณนี้ครับสวนของผมนะฮะ ใบก็โอเคนะครับผมนะใบสมบูรณ์นะใบสมบูรณ์ดีนะฮะ เพื่อนน่าจะเห็นนะใบสมบูรณ์นะฮะ นี่เลยนะฮะนะ โอเคครับเพื่อนๆนะฮะ เดี๋ยวเรา มาอัปเดตกันอีกรอบหนึ่งนะฮะเดี๋ยวอาทิตย์หนึ่งก็น่าจะรู้ผลนะฮะ เดี๋ยวอาทิตย์หนึ่งก็น่าจะรู้ผลนะครับ นะฮะ สวยมากครับนะฮะ ก็มาอัปเดตกันนะฮะ เปิดตาดอกรอบแรกวันที่ 4นะฮะรอบต่อไปก็กล่าวว่าประมาณวันที่ 8นะครับประมาณนี้ครับเพื่อนๆโอเคครับผมนะฮะ เดี๋ยวกิจกรรมยังไงในสวนนะฮะเป็นอะไรต่อไปหรือว่าผมพาไปชมอะไร เดี๋ยวติดตามกันนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ